เริ่มจากตอนแรกก่อนละกันครับที่รู้ว่าตอนแรกยังไม่เจอพี่หนึ่ง กับอ๋อตอนแรกเจอแค่พี่เมย์ครับใช่ก็รู้สึกเรืออาจเริ่มเกรงละเริ่มเกรงเพราะว่าพี่เมย์ดูเผินๆพี่เมย์ดูดุ สวย
นุนิว ชวรินทร์เจอเมย์ ปณิดาครั้งแรกถึงกับกลัวเหลือตัวนิดเดียว ชมสวยแต่ดุกระแสแรงตั้งแต่ละครยังไม่ on air สำหรับละครเรื่องกรงดอกสร้อยของผู้จัดเมย์ ปทิดากำเนิดพลอยแห่งค่ายโชอิทที่ทำสถิติไม่หยุดหลังปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบละครเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอที่ได้ศิลปินตัวตึงอย่างนุนิว ชวรินทร์มาร่วมสเกลร่วมงานกับช่องสามครั้งแรกจนโซเชียลแทบแตกติดแฮชแท็กเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ by นุนิวพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับหนึ่งในเวลาเพียงไม่กี่นาทีล่าสุดผู้จัดคนสวยได้โพสต์คลิปสัมภาษณ์ที่นุนิวพูดถึงตนและเขียนแคปชั่นว่านุนิวพี่เมย์เป็นคนหน้าหวานมากนะคะแฮชแท็กพี่เมย์ไม่ดุเอ็นดูนุนิวน่ารักอะโดยในคลิปนุนิวเล่าให้ฟังว่าตอนมาอัดเพลงเกรงมากๆเป็นครั้งแรกที่เจอพี่เมย์พี่เมย์สวยแต่ดุมากแต่พอสักพักหนึ่งพี่หนึ่งมาด้วยพี่หนึ่งก็ดูดุอีกก็เลยเหลือตัวนิดเดียวเองแต่พอสักพักอยู่ในห้องอัดร่วมทำงานกันจริงๆไม่ดุเลยครับใจดีมากๆเลยทั้งพี่หนึ่งและพี่เมย์ดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับสามารถตามไปรับชมเสียงละมุนของลูกชายแห่งชาตินุนิวปลดล็อก skill หูเคลือบทองคำในเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอทางสามพัทและ YouTube ซี เอช สาม Thailand Music และรอติดตามชมละครกรงดอกสร้อยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มตอนแรก ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ทางช่องสามดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้เราไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนแรกเริ่มจากตอนแรกก่อนละกันครับที่รู้ว่า
เกร็งไหม
เกรงครับเกรงตอนแรกที่มาอัดเพลงก็คือ ตอนแรกยังไม่เจอพี่หนึ่ง กับอ๋อตอนแรกเจอแค่พี่เมย์ครับใช่ก็รู้สึกเรืออาจเริ่มเกรงละเริ่มเกรงเพราะว่าพี่เมย์ดูเผินๆพี่เมย์ดูดุ
แซ่บไหม
สวยสวยมากๆครับแต่ดูดุจัง
เคยเคยเคยทันไหมเคยดูละครพี่เมย์ไหม
เออ
อาจจะไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่เมย์ด้วยครับแต่แบบโอ้ดูดุจังเลยก็เลยแบบ ตัวเล็กเลย <laughs> แต่พอ สักพักหนึ่งพี่หนึ่งมาด้วยพี่หนึ่งก็ดูดูอีกก็เลยยิ่ง เหลือตัวแค่นี้แหละครับเล็กลงเรื่อยๆแต่ว่าพอแบบอยู่ในห้องอัดปุ๊บร้องไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งพอได้ร่วมกันจริงๆไม่ดุเลยครับใจดีมากๆเลยทั้งพี่หนึ่งทั้งพี่เมย์เลยครับแบบ ใจดีใจดีกว่าที่คิดมากๆเลยครับดีใจที่ได้ร่วมงานมากๆเลย
เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ ไม่เคยลืมไปจากหัวใจ แม้วันในวันนี้ยังรักกันไม่ได้ ก็จะขอเฝ้ารอต่อให้เจ็บคนนี้ก็ยังรักเธอ รักมันคงไม่มีเสื่อมคลาย ก็เพราะรักของฉันมันไม่มีวันตายและจะคงอยู่ อย่างนี้เพื่อเธอผู้เดียว ไม่เคยลืมไปจากหัวใจ แม้วันไหนวันนี้ยังรักกันไม่ได้ ก็จะขอเฝ้ารอ ต่อให้เจ็บคนนี้ก็ยังรักเธอ รักมันคงไม่มีเสื่อมคลาย ก็เพราะรักของฉันมันไม่มีวันตาย และจะคงอยู่ อย่างนี้เพื่อเธอผู้ เดียว